มีผู้บอกว่าให้แนะนำเรื่องการปฏิบัติแบบเนสัชชิก เนสัชเนสัชชิกกังคังสมาธิยามิอะไรเนี่ยเป็นธุดงควัตรข้อถือปฏิบัติแบบ อิริยาบถสามคือนั่งยืนเดิน ไม่นอน นั่งยืนเดินไม่นอน ที่ข้าพเจ้าปฏิบัติอยู่ก็ส่วนมากนั่ง จากวัดกลางคืนกลับมากุฏิที่ตีนเขาเนี่ยก็จะนั่งนั่งหลับ นั่งหลับ คราวนี้ถ้านั่งแบบเคร่งเลยก็ไม่พิงสมัยก่อนเนี่ยนั่งแล้วก็ไม่มีเบาะรองไม่มีอะไรเนี่ยโอ้ เดี๋ยวก็ยืดหลังตรงมั่งเดี๋ยวก็พิงมั่งสลับกันไปเรื่อยๆนะสติมันถ้าเรานั่งพิงไปสติมันเผลอหลับ พอสติมันเผลอหลับแค่นั้นแหละ พอนานๆร่างกายไม่ได้กระดุกกระดิกเนี่ยมันก็เลยไอ้พวก อยู่อิริยาบถเดียวนานๆเนี่ยมันก็ไอ้พวก ที่ก้นของเราเนี่ยมันมันก็ไป นั่งอยู่กับเก้าอี้หวายเนี่ยมันก็ไป มันก็คงจะไปนอนทับไอ้นั่งทับนานเข้ามันก็เลย ทำให้เกิดการเจ็บบ้างอะไรบ้าง พอมันเวทนาเกิดหนักๆปุ๊บเนี่ยนะปุ๊บมันดึงสติกลับมาเลยทุกข์นะมันดึงมาทำให้สติแล้วกลับมาก็ตื่นขึ้นมาจากจากที่หลับเผลอหลับไปนะ ตื่นขึ้นมาแล้วก็ได้สมาธิพอดีเลยตอนนั้นเนี่ยมันจะเป็นสมาธิ นะแล้วก็ประคองอารมณ์นั้นปฏิบัติต่อ ก็นี่นั่งพิงกับไม่พิงก็มีผลดีคือถ้าไม่พิงเนี่ย คือระบบนะถ้าเราดูใจเต้นแล้วเนี่ยมันระบบไอ้เส้นประสาทต่างๆนี่มันจะทะลุหลังเข้าไปไปทางแผ่นหลังเนี่ยแล้วก็ขึ้นที่ไปท้ายทอยเนี่ย อันนี้ถ้าเราไม่พิงแล้วมันจะการเดินของ กระแสประสาทเนี่ยมันจะโปร่ง นะมันจะไม่ง่วงแต่ถ้าเราพิงเมื่อไหร่พวกมันจะสบายมันปล่อยวางร่างกายแล้วก็ไอ้พวกพนักพิงมันจะไปทับไอ้เส้นประสาท นะทำให้กระแสประสาทของเราเดินทางไม่สะดวกแล้วมันก็จะทำให้เกิดการที่เรียกว่าตื้อตันง่วง เผลอหลับเผลอสติได้นะการนั่งพิงเนี่ย ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียคือได้พักผ่อนปล่อยวางในด้านร่างกายที่เรายึดมั่นถือมั่นเนี่ย มันให้เกิดการปล่อยวางได้แต่ว่ามันก็จะเผลอหลับเพราะว่าการเดินของกระแสกระแสประสาทเนี่ย แล้วก็คือวิญญาณนั่นแหละ เดินตามเส้นประสาทไม่สะดวก แต่ถ้าไม่พิงได้เนี่ยนะถ้าเราทำทนนั่งตัวตรง พอมันผ่านไปได้แล้วรูปกายเราจะแข็ง กันนี่นั่งไปได้ทั้งคืนได้สบายเลย ดีกว่า ก็ดูที่เราก็เลือกเอาแล้วกันมี การปฏิบัติแบบเนสัชชิกแบบนั่ง นั่งไอ้แบบก็เคร่งครัดไม่พิง กับแบบมีพิงบ้างหรือมีเบาะรองมีอะไรที่เขาว่ามีผ้ารัดตัวผ้ารัดเข่าอะไรเนี่ยอันนี้ไม่เคยใช้แล้ว แล้วก็เมื่อก่อนก็ไม่ได้ใช้ไอ้เบาะรองนั่งเดี๋ยวนี้เนี่ย รู้สึกที่ก้นเนี่ยมันจะ มันนั่งทับมากจนเป็นไตจนเหมือนจะเป็นฝีเนี่ยนั่งก็ลำบากต้องต้องพยายามขยับ ขยับไม่ให้มันไปโดนจุดที่มันเจ็บแค่นั้นเนี่ยนะ ก็ทำต่อไปจนกว่า เรื่อยๆจนกว่าจะหมดความสามารถก็คือ อาจจะตายทั้งในในท่านั่งก็ได้หรือว่า นั่งไม่ไหวก็นอนตายก็ยังมีแค่นั้นเอง ก็มีข้อข้อแนะนำแค่นี้ว่านั่งพิงกับนั่งไม่พิงเนี่ยนั่งได้ทั้งคืนนะเผลอหลับบ้าง นะแต่ว่าพอมันมันได้สติเร็วดีถ้าเรานอนหลับเนี่ยมันก็บางทีก็ถึงเช้าโน่นนะ นอนยืดติดต่อกันนะ ได้ความถ้าได้ทำความเพียรได้ฝึกสติไอ้ส่วนเรื่องกรรมฐานเนี่ย กรรมฐานเราก็ฝึกตามตามที่เราชอบมาแล้วนะนะ อย่างเราจะฝึกยังไงก็ฝึกอย่างนั้น ในการจะเป็นสมาธิหรือวิปัสสนาก็ตามเจริญสติก็ตาม แต่ว่าการนั่งเนี่ยทำให้เราเนี่ยคล้ายๆว่าได้มีสติได้ได้เร็วหน่อยได้มากหน่อย ได้เร่งรัดทำความเพียรได้ดีได้ต่อเนื่องหน่อยนึงเพราะฉะนั้นแทนที่เราบางเราเราจะมาเกิดอีกหลายๆชาติเนี่ยเราก็ย่นภพย่นชาติขึ้นเพราะเราได้ได้ทำความเพียรมาก ความความเพียรที่แท้จริงในการทำก็คือการมีสติสัมปชัญญะนี่ที่ต่อเนื่องชัดเจนต่อเนื่องแค่นั้นแหละ ในฐานกายฐานเวทนาฐานจิตฐานธรรม กันเนี่ยไอเนสัชชิกเนี่ยเป็นเป็นข้อหนึ่งในการที่เราจะทำให้เราฝึกเจริญสติสัมปชัญญะเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ย ให้ได้ต่อเนื่องให้มาก การเจริญสติปัฏฐานสี่นะถ้ายังเร็วว่าเจ็ดปีเนี่ยบรรลุพระอรหันต์หรือไม่งั้นก็อนาคามีไม่งั้นก็เจ็ดเดือนเจ็ดวัน เจ็ดชั่วโมงแล้วแต่แต่บารมีของใครสร้างมา ก็ลองดู